โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนการสร้าง เอ่อประตูกลใน Minecraft นั่นเองนะฮะ ประตูกลไกนั่นเองนะฮะ ก็คือจะจะสร้างแบบกลไกใน Minecraft นั่นเองนะ โอเค อืม มา มาสร้างกันเลยดีกว่า วิธีการสร้างสร้างยังไงนะ อาจจะรีเลย์นะ ภาพอาจจะรีเลย์รีเลย์ไปนิดนึงนะฮะ เพราะประเด็นคือว่ามันไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ เครื่องกากนั่นเอง โอเค อุปกรณ์ที่จะมีอยู่ข้างในนะ มีอะไรบ้าง ก็มีบล็อกอะไรก็ได้นะ ผมล็อก ผมเลือก ผมเลือกเป็นบล็อกนิดบล็อกที่ชื่อว่า Oak Wood Page นั่นเองนะฮะ เพลกเพลกอันนี้ก็เอาบันไดสี่ เออ บันไดอะไรก็ได้นะฮะ เอามาหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปุ่ม button นะ แล้วก็ pressure plate อะไรก็ได้นะ แล้วตามใจคุณชอบ แล้วก็ redstone torch นั่นเองนะครับ แล้วก็ hopper เอ้ย hopper ไม่เกี่ยว <laughs> hopper ไม่เกี่ยว เดี๋ยวเราเราดูกัน แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวนะฮะ ต้อง อันนี้คือต้อง อันนี้เกี่ยวแน่นอนนะฮะ sticky piston นะฮะ อ่า แล้วอันนี้ก็ redstone repeater อันนี้ก็ redstone ธรรมดา แล้วก็อันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะฮะ แล้วแต่สองอันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่นะฮะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า วิธีการใช้งานของมันนะฮะ ก็คือการวางเพจ หรือว่าปุ่ม ก็ใช้ได้นะฮะ ถ้าเป็นปุ่มก็ยืนรอตรงนี้นะ ยืนรอตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็กดคลิกไป เออเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องนั่งต้องยืนคลิกแล้วคลิกตรงนี้ไว้ อ่า แล้วก็ปิด อ่า เราก็จะได้ drop ของมาหนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็คือ drop ของก็ตามปกติ อันนี้ผมอาจจะไม่แบบไม่ปิดอะไรอย่างงี้ เพราะมันปิดไม่ได้แบบว่า มันต้องทำอะไรยุ่งยากอีก ขี้เกียจทำนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นห้องใต้ใต้ข้างล่างอีก เออเขาเรียกว่าต้องห้องต้อง <laughs> ห้องอะไรก็ได้อะไรวางงี้ แล้วก็ไปต่อไปเรื่อยๆก็ได้ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่มออกนั่นเองนะ กดปุ๊บมันก็เปิดประตูใช่ไหมฮะ โอเคอะไรกดปุ๊บไป แล้วก็เปิดประตูแล้วก็เดินขึ้นไปอะไรเงี้ย อ่า ก็เหมือนเดิม ถ้าเป็นเพจนะ ถ้าเป็นเพจก็ อ่า นี้ใช่ไหม pressure plate นี่วางไว้งี้ แล้วก็เดินมาเหยียบแล้วก็ลงเลย อ่า ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้อยู่สองด่าน สมมติว่าผมทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อเดี๋ยวเขาก็ถามว่าพี่ทำยังไง ทำทำไมให้ยุ่งยาก ทำเพื่อแบบว่าสมมติว่าคนเดินมาก็ แบบ เอ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ อะไร แบบพอเดินมาก็เห็นปะเหมือนเหมือนเหมือนบ้านทั่วไป คุณก็ว่าเออเหมือนบ้านทั่วไปเลยเอ้ย ก็บ้านทั่วไปก็เอ้ามันหายไปไหนวะชื่อมันอยู่ข้างล่างเอ๊ะอะไรอย่างงี้ เออก็อย่างงี้ทางลงแบบ ลัดก็อย่างงี้เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ปิดให้ด้วยนะเก็บเก็บเพจมาเรียบร้อยเก็บเพจไปเรียบร้อยเออเขาเรียกว่าอย่างงี้มันก็จะไม่มีบล็อกที่หายไปอาจจะมีอาจจะมีเขาก็ไม่สงสัยใช่ไหมล่ะหรือจะวางตรงนี้อ่ะวางตรงนี้ อ่ะไม่ได้อย่างนี้อ่ะไม่ได้ตรงนี้ก็ อ่าไม่ได้เห็นปะวางวางได้คือบล็อกตรงนี้อย่างเดียวเอออะไรอย่างเงี้ยอ่า หรือใช้อันนี้ก็ได้กดได้หมดนะฮะแต่ถ้ากดบล็อกนี้กดไม่ได้นะครับโอเคเราจะมาสอนการสร้างเลยดีกว่านะฮะเสียเวลาพูดไปสามนาทีละ โอเค อืมมาตรงนี้อ่าตรงนี้เลย ก่อนเดี๋ยวตรงนี้ไม่เอาไม่ตรงนี้ตรงนี้จะ อ่าบอกอะไรก็ได้นะฮะเอาสร้างตรงนี้ครับ ก็กันอื่น อ่าสมมติว่านี่เป็นบ้านแล้วกันสร้างสร้างบ้านสร้างบ้าน สร้างบ้าน อืมเกมไหมครับเสียงดังไม่เป็นไรเสียงไหมครับเสียงดัง อ่าเฮ้ยมันเสียงดังไปละ เฮ้ยไม่ใช่นี้ อืมปิดแม่ง โอเค อาจจะยินเสียงน้องผมก็ ขอโทษด้วยนะครับมันเสียงดังอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ไงอาจจะโวยวายงี้งี้อย่างเงี้ย โอเค นี่พ่อผมร้องเพลงฟังเปล่า <laughs> ไม่ใช่โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ นี่ก่อนอื่นก็ มันต้องแบบอันนี้เป็นพื้นบ้านใช่ไหมก็ทุบอย่างนี้ อ่าในก่อนอื่นทุบตรงนี้ออกก่อน เอากี่บล็อกก็ได้แล้วแต่ที่คุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยผมเอาสามบล็อกพอ โอเคมันไม่สั้นไม่ง่ายไม่เอ้ยไม่ไม่สั้นไม่ยาวประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวนะ มันปิดเพลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วปิดเพลงไปแล้ว ปิดอันนี้ player ไม่เกี่ยว water เออ เสียงบล็อกเอาเสียงนี้ไม่เอาเออ music ก็ไม่เอา จัดไป จะตกใจโอเคต่อ เสียงอะไรวะผีหลอกแล้ว เอานี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ เราจะเอาอย่างนี้ นี่เอาออกให้หมดเลย อืมอืมอืม player อืมเหลือแค่บล็อกอย่างเดียวจบปะถ้ามีอีกนะฮาเลย โอเคครับผมยอม ปิดแม่ง <laughs> ดีกว่าใช่ไหมโอเคเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจละเจอช่างมันนะโอเคอาจจะมีเสียงในคลิปนี้โอเคเอาเสียงแค่นี้พอนิดนึงรำคาญนิดนึงนะฮะโอเค แล้วจะอะไรคือโฟร์โฟร์แพด เดี๋ยวเมื่อกี้ตัดปรับซับไตเติลหน่อย โอเคไปเข้าเรื่อง โอเคนะ ก็เป็นเป็นบล็อกอย่างนี้ใช่ไหมเพราะถ้าผมจะทำตามผมก็คือตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะวางเพจไว้ใช่ป่ะ แล้วตรงนี้ก็ทุบ นี่ อ่า ตรงนี้ข้างล่างก็จะกลายเป็น redstone อ่า วางไว้ก็เจาะไปข้างในครับ redstone เจาะไปอะไรอย่างนี้ ตรงนี้คือเพจใช่ไหม แล้วก็มาข้างหลังนี้ อ่า จะมี redstone ที่เชื่อมต่อมานะครับ แล้วก็วางไว้ วางไว้นะฮะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็ อ่า ตรงนี้ก็ใส่บล็อกไป นี่ ใส่ เอ่อ redstone อะไรวะ redstone repeater นะฮะ redstone repeater นั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ถ้าท่านใส่อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อย่างนี้ก็คืออันนี้ก็ปรับเป็น สาม สี่ ให้หมด ให้เป็นสุดท้ายพูดง่ายๆ ส่วนอันนี้ก็เป็นระดับเป็น สาม จะได้เปิดช้าอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ สอง อันนี้ก็ หนึ่ง อะไรเงี้ย เห็นปะ อันนี้ก็อันสุดท้ายไปเลยอะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็ เดี๋ยวนะ time set ศูนย์ อ่า โอเค แล้วก็นี่ วางไว้อย่างนี้ เสร็จปั๊บ ตรงนี้สำคัญนะฮะ ตรงนี้สำคัญ ตรงนี้สำคัญก็คือต้องวางตรงนี้ด้วย อ่า วางตรงนี้ โอเค แล้วนี่ก็วางลงทุบไปอีกบล็อกหนึ่ง อ่า ต้องดูตามผมอะไรเงี้ย โอเค ก็ที่สำคัญก็คือต้องอย่างนี้ครับผม นี่ ซึ่งตรงนี้ต้องเปิดไว้ แล้วตรงนี้ต้องเปิดไว้ ข้างล่างก็เจาะทางเดินลงไปแล้วใช่ป่ะ ทางนี้ก็กด เออจะ อ่า ตรงนี้ลง ลงไปอีกก็ได้ แล้วทางนี้ก็ถ้าเป็นทางกดเปิด เปิดตรงนี้ อ่า นี่ก็ตรงนี้ก็ทุบ ทุบไป อ่า อย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม ปุ่มเปิดใช่ไหม ปุ่มกด อ่า ส่วนตรงนี้ก็ต้องเปิดไฟค้างไว้ แล้วก็หรือยังไงก็ได้นะ เปิดไฟค้างไว้ก็ได้ หรือไม่ต้องเปิด ถ้าสมมุติไม่ต้องเปิดก็จะยาวหน่อย ก็แค่นี้มา แล้วก็มาตรงนี้ อ่า นี่ นั่นเอง ปั๊บ อ่า วางไว้ตรงนี้ อ่า อย่างนี้ แล้วก็เชื่อมต่อโยงสายมานะครับ โยงสายขึ้นไป โยงสายขึ้นไป โอเค อาจจะนานหน่อยนะฮะ โอเค โยงสายขึ้นไป ปั๊บ อะไรอย่างงี้ อ่า เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องสำคัญเหมือนกันนะ ต้องโยงสายขึ้นไปตรงนี้ อืม อ่า โยงสายเข้าไป โอเค อาจจะอันนี้ไม่ใช่ หึม หึม ผิดแหละ เดี๋ยว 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 อย่างนี้ถูก อ่า เดี๋ยว ถ้าเราวางไว้บล็อกนี้ จะเป็นยังไงว่า เฮ้ย มันไม่ได้ เออ ผมผิด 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 โทษที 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 เปลี่ยนเป็นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า เพิ่มความยาวให้หน่อยน้อง ผมทำเอง ผมคิดเองสดๆเลย สดๆร้อนๆ อ่า อย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็น นี่ อ่า ถูกต้อง อันนี้ถูกต้องนะฮะ ถ้าสมมติวางตรงนี้ไปปุ๊บ เหยียบตรงนี้ปั๊บ อ่า ตรงนี้ก็ต้องให้ดับ ตรงนี้มาปุ๊บ มาดับตรงนี้ด้วย อ่า ต้องมาดับตรงนี้ ส่วนนี้มาดับตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ก็เปิดใช่ไหม เปิดปุ๊บ อันนั้นก็ต้องเปิดด้วย โดยการทำให้ตัวนี้ดับ ทำไงให้ตัวนี้ดับ ก็คือต้องไปยิงตัวนี้ ใช่ใช่ไปยิงตัวนี้ อ่า มันเลยของผมมันเลยกลายเป็นอย่างนี้ไง แล้วก็วางอย่างนี้ไป ก็ทางนี้ก็ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า โอเค จะลองดู ลองดู โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว ลองดู ลองดู ถ้าสมมติว่าเหยียบตรงนี้ แล้วก็จะปล่อย แป๊บเดียว อ๋อ ผมนึกออกแล้ว โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้แทน แล้วตรงนี้ก็ทุบห่างหน่อย โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็มาเป็นอย่างนี้แทน แล้วตรงนี้ก็เป็นสี โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็มาเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ทุบวงเวียนหน่อย โอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ โอเค มาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มาเปลี่ยนมาตรงนี้ โอเค ลองดูอีกรอบ ปั๊บ ได้ อย่างนี้ได้ อย่าปั๊บ แล้วก็ลงตรงนี้เลย อ่า พอเสร็จปุ๊บ ขา ขากลับก็กดปุ่มปุ๊บ แล้วก็ขึ้น อ่า โอเค นี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็มีการตกแต่ง ต่อไปก็การตกแต่งนะฮะ คือการตกแต่งนี้นั่นเอง ตกแต่ง ตกแต่ง ตกแต่งบ้าน ทำให้เป็นบ้าน อ่า อันนี้ผมจะทำให้แบบเร็วขึ้นนะครับ อ่า แล้วผมกลับมาตอนสร้างเสร็จ โอเคนะครับ ก็อันนี้ผมก็ตกแต่งปิดอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทำให้แบบ เออเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ อะไรเป็นแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ อันนี้เนียนกว่าจริงๆนะ เนียนมากเลยอะ เหมือนกับบ้านธรรมดานะฮะ ก็ทำ ถ้าทำแบบนี้ก็จะดีมาก แต่ผมให้ทำแบบนี้ก็ ก็เหมือนกันนะฮะ แต่ โอเค มัน มันแตกต่างกันคือข้างล่างนะครับผม ผมตกแต่งไว้แตกต่างกันนะฮะ โอเค กดปุ่มนี้ปุ๊บ มันก็เปิดแวบ อ่า ลงมาเลย อ่า ปิด อ่า เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่ตรงนี้ไม่เป็นนะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ก็กดไปปุ๊บ ก็ออกได้ หรือใครข้างล่างอยากตกแต่งก็ใส่ฟองใส่ไฟ เหมือนที่ผมบอกไอ้คลิปข้างบน อ่า เดี๋ยวไปผมบอก โอเค ยืนไป อันนี้ก็ของตกแต่งก็เป็นตกแต่งไอ้พวกของวางไว้อย่างเงี้ย เอามาไว้อะไรอย่างงี้ ก็คือแบบว่า ส่วนไอ้ตรงนี้เอามาทำอะไร สมมติว่าไอเทมกดตรงนี้ไอเทมไม่เด้ง มันก็แบบไอเทมเด้งปุ๊บมันก็ลงมาข้างล่างแล้วเก็บ ใส่กล่องเก็บของให้เราประมาณนี้ก็ได้นะฮะ โอเค แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็ โอเค โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็ได้นี่แบบ แบบติดฟงติดไฟ ทุบไป จุดอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้ก็เป็นใช้เป็นอันนี้แทน อ่า นี่ นี่ใช้เป็นอันนี้แทน เป็นสวิตช์เปิดปิด อันนี้ก็เป็นทางลงไปต่อหรือขึ้นไปอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่คุณเลยนะครับผม โอเค แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะฮะ อ่า คลิปนี้ก็ผมก็สอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ บ๊ายบายนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ ผมไม่ได้เหน่อนะจริงๆนะ ผมพูดไปตามอย่างนี้แหละ <laughs> นะฮะ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ